ฉีกดูหน่อยนะ ไก่ทอดซอสบาร์บีคิวด้วยหม้อไร้น้ำมันค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ เยี่ยมเลยค่ะสองชนิดนี้ถูกมากเลยค่ะ20 กว่าบาทเองเหลือเชื่อนะคะเนี่ย ค่ะ วันนี้ซื้อน่องไก่มาค่ะเนี่ยจะเอามาทำไก่ย่าง ซอสบาร์บีคิว
ไก่ทอดซอสบาร์บีคิว
ไก่ทอดซอสบาร์บีคิวค่ะเนี่ยค่ะ
ซอสบาร์บีคิว
ซอสบาร์บีคิวเนี่ยค่ะเราซื้อตัวนี้มาแล้ว
เอาใหม่นะไก่ทอดซอสบาร์บีคิว
ไก่ทอดซอสบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวไก่
บางทีก็พูดได้แต่ดูเหมือนแกล้ง
มันจำไม่ได้อ่ะไก่ทอดซอสบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวค่ะแล้วเราก็ได้มาแล้วเราก็เอาไก่มาล้างเกลือนิดหน่อยแล้วก็ใส่ซอส บาร์บีคิวลงไปแล้วก็ยำขยำขยำให้มันเข้าเนื้อค่ะใส่กระเทียมไปหน่อยนึงแล้วก็พริกไทยหมักไว้สัก10 นาทีเราจะมาทอดหม้อไร้น้ำมัน เราหมักไก่ไว้15 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมาย่างมาทอด หม้อไร้น้ำมัน กลิ่นหอมเลยค่ะซอสบาร์บีคิว
ฮะ
ใส่หม้ออบใส่หม้อทอดน้ำมันไร้น้ำมันน่าจะพูดผิดอยู่เรื่อย ค่ะตั้งเวลาไว้180 ซีซี เอา15 นาทีแล้วกันเพราะน่องมันใหญ่อยู่15 นาทีค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะไก่ที่เราอบที่เราทอดนั้นโอ้โห แรงไป15 นาทีแรงไปละ
ไม่หรอ
ไม่10 นาทีจริง10 นาทีน่าจะพอไม่ผิดนะมันก็ยังไม่ค่อยสุกดีหรอกเพียงแต่ว่ามันเกรียม เดี๋ยวเอา
ด้านหนึ่ง
ด้านหนึ่งค่ะ ทีนี้เราย่างอีกรอบอีกด้านหนึ่งค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ด้านนั้นมันจะออกเกรียมไปนิดหนึ่งใช้เวลา15 นาทีแต่เที่ยวนี้เราเอาจะแค่เอา5 นาทีพอ เอา5 นาทีก่อนเดี๋ยวถ้ามันไม่เกรียมเราก็จะมาครอบใหม่ที่หลัง เมื่อกี้ใจร้อนไปนิดนึง <laughs> ด้านหนึ่งก็จะมาดูกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ จะได้น่องไก่ทอดกระทะ
วาง
ทอดหม้อไร้น้ำมัน เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวน่าจะสุกแล้ว ไก่ทอดซอสบาร์บีคิวด้วยกระทะด้วยหม้อไร้น้ำมันค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ เยี่ยมเลยค่ะสองชนิดนี้ถูกมากเลยค่ะ20 กว่าบาทเองเหลือเชื่อนะคะเนี่ยยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์งั้นจะเชียร์นะหม้ออบ <laughs> 25 บาทเองค่ะชุดเนี่ย ถูกมาก